วันนี้พี่เอกคิดว่าจะทำสิ่งที่เป็นประโยชน์กับเมืองซากุระมากๆเลยนะพี่ฝนนะ
ทำอะไรเหรอ
นั่นน่ะดิทำอะไรกันนะ คือว่าพี่เอกจะทำโรงแยกขยะ
ลงแยกขยะ
ใช่สำหรับขยะที่จะเอามาขายให้ที่โรงงานของพี่เอกจะเป็นขยะรีไซเคิลเท่านั้น
แต่ว่าโรงงานแยกขยะนี่ยากนะ
ไม่ยากหรอกนะพี่เอกศึกษามาหมดแล้ว
จริงเหรอ
หลบหน่อยโบ้มาเร็วเข้าพี่ฝน
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพวกเราไปช่วยนะ
ได้เลยแต่ก่อนอื่นเนี่ยพี่เอกจะต้องมีสถานที่เป็นลานกว้างๆก่อน
ลานกว้างเหรอ
ใช่ก็เลยจะมาที่นี่พี่ฝน
ไปที่ไหนอ่ะ
มาขอเช่าที่ที่อสังหาริมทรัพย์บริษัทนี้
ไม่ค่อยเข้าใจมาที่ร้านขายบ้านทำไมอ่ะ
ก็ใช่ไงนอกจากเขาจะขายบ้านแล้วเขายังให้เช่าที่ด้วยนะ
จริงเหรอ
คือว่าพี่สาวคนสวยครับหลบหน่อยครับ
เดี๋ยวก่อนนะจ๊ะนี่พวกเธอจะไปไหนกันคะเนี่ย
เอ้าโอ้วันนี้ทำไมเจอคนเดินข้างในซอยเยอะจังเลย
แต่ว่าเราเข้ามาแบบนี้เขาจะมีที่ให้เราเช่าเหรอ
มีอยู่แล้วเพราะว่าพี่เอกเคยโทรมาคุยกับเขาแล้วนะ มาแล้วครับ
สวัสดีครับ
คือว่าลานกว้างด้านหลังโรงเรียนที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์ผมขอเช่าพื้นที่ได้ไหมครับ
ลานกว้างด้านหลังโรงเรียนได้ครับแต่ที่ตรงนั้นไม่มีใครผ่านไปนะครับ
ใช่แล้วล่ะครับต้องเอาที่คนผ่านน้อยๆหน่อยเพราะว่าผมจะขอเช่าพื้นที่ไปวางตั้งของสำหรับรีไซเคิลนะครับ
วางตั้งของรีไซเคิลหมายความว่ายังไงกันครับ
จะว่าเป็นโรงงานขยะแบบย่อยๆก็ได้นะครับ
โรงงานคัดแยกขยะใช่ไหมครับผม
ใช่เลยครับขอบคุณมากได้มาในราคาที่ค่อนข้างถูกมากเลยพี่ฝน
ถูกอย่างนั้นเหรอ
ใช่ๆต่อเดือนไม่เยอะเลยนะเนี่ย
งั้นเราไปเริ่มสร้างโรงงานคัดแยกขยะกันดีกว่า
ได้เลยแต่มีแต่พื้นดินเฉยๆนะไม่มีไฟแล้วก็ไม่มีน้ำใช้ด้วย
อ้าวถ้าอย่างนั้นเราก็จะต้องต่อไฟต่อน้ำเข้าไปด้วย
เรื่องนั้นเดี๋ยวเอาไว้กิจการเจริญรุ่งเรืองก่อนแล้วค่อยทำเพิ่มเติม
แบบนั้นได้เหรอ
ได้สิตอนนี้จะต้องหาตังค์ก่อน
หาตังไปทำอะไรอ่ะ
เอาหาตังค์มาขยายโรงงานไงแต่ก่อนอื่นเลยจะต้องไปทำลานกว้างตรงนั้นเพื่อเตรียมรับมือกับขยะจำนวนมากของเมืองซากุระ
แต่จะว่าไปที่เมืองซากุระของเราก็มีผู้คนอยู่เยอะเพราะฉะนั้นขยะก็เลยมากขึ้นนะ
จริงด้วยแต่ว่าขยะที่เป็นขยะรีไซเคิลได้เท่านั้นที่เพจจะรับนะ
เพราะฉะนั้นเราจะต้องหาวิธีการจัดการให้ดี
อะไรคือขยะรีไซเคิลนะพี่เอก
ก็พี่เอกก็บอกว่าจะใช้เขาเรียกว่าอะไรนะโรงงานคัดแยกขยะที่สามารถนำกลับไปใช้ประโยชน์ได้นะ
ใช่ๆขยะรีไซเคิลก็มีพวกเศษเหล็กมีพวก วัสดุที่เป็นพลาสติกอะไรพวกเนี้ยปุ๊กปิ๊ก
เป็นแก้วด้วย
แก้วก็สามารถเอามาหลอมทำใหม่ได้แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวพี่เอกขอหาจุดที่จะสร้างโรงงานก่อนนะ
โอ้โหไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าตอนนี้พวกเราเนี่ยมีความรู้แล้ว
มีความรู้อยู่แล้วนี่เลยล้อมรั้วเรียบร้อย
ล้อมรั้วเรียบร้อยแล้วว้าวนั่นกล่องขยะเหรอ
ใช่ ก็จะมีกล่องขยะที่เพจเอามาจากบ้านแล้วก็จะมีเศษเหล็กอะไรเงี้ยอยู่เต็มเลย
นั่นไงกล่องกระดาษแล้วก็มีรถเก่าด้วยแฮะ
พวกรถเก่านี่เพจไปลากมาแล้ว
ลากมาจากที่ไหน
เข้าไปจอดเอาไว้ตรงข้างๆเมืองตรงนั้นนะทางโล่งๆเพจก็เลยเอามากองรวมกันที่นี่นะ
แล้วเราจะสามารถทำยังไงต่อได้อีกเนี่ยขยะกองใหญ่มากเลย
ก่อนอื่นจะต้องทำการจัดระเบียบแต่ถ้าเราใช้มือเราทำเนี่ยท่าทางจะไม่ไหวนะ
เราจะต้องมีอุปกรณ์เสริม
ใช่เดี๋ยวพี่เอกจะสร้างรถขึ้นมาเนี่ยมานั่งยกอยู่ทีละใบทีละใบพี่เอกว่า ยกวันนี้พรุ่งนี้ก็ยังไม่เสร็จเรียบร้อย
แล้วเราจะต้องทำยังไง
พี่เอกจะเริ่มสร้างนี่ก่อนเลยร
รถอะไรเหรอ
ถขนขยะ
รถขนขยะ
ใช่ๆก่อนอื่นจะต้อง เริ่มจากโครงร่างตรงนี้ก่อนเศษเหล็กที่เราได้มาจากรถที่เขาทิ้งเอาไว้ก็สามารถมาปรับใช้กับตรงนี้ได้ด้วย
อยากจะบอกว่านี่คือรถขนขยะแบบใหม่ไม่มีล้อ
มีล้ออยู่ข้างล่างตัวนี้จะเป็นตัวบังเอาไว้
อย่างนั้นเหรอ
ใช่ๆนี่เลยเอาเหล็กมาต่อกันแบบนี้ก่อนนะพี่ฝน
ได้เลย
ส่วนล้อข้างล่างเป็นสายพานแล้วเราก็ต้องครอบเอาไว้ให้ดีๆแบบนี้ จากนั้นก็จะทำฐานด้านบนที่ใช้สำหรับนั่งแล้วนะทุกคนนะ
ดีมากเลย
เอาแล้วนะพอมีที่นั่งเรียบร้อยเนี่ยที่สำคัญที่สุดแล้วก็คือเสาที่ใช้สำหรับยกของ
ที่ยกของ
ใช่ๆจะเป็นเสาเหล็ก2ด้านแล้วก็จะมีตัวรองฐานเสา2ด้านที่อยู่ด้านหน้าเอาไว้ดึง
พี่ฝนนึกออกแล้ว
ฮะนึกอะไรออกอ่ะ
ต้องเป็นรถยก
ใช่คือรถยกขยะไงพี่ฝน นี่
เข้าใจไหม
เข้าใจไหมก็คือรถยกขยะนั่นแหละ
<laughs> พี่ฝนไม่ค่อยเข้าใจ
ไม่เข้าใจเหรอนี่ไงพอทำเสร็จรูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ไง
ว้าวเริ่มดูออกมาเป็นรถแล้วพวกเรา
ใช่ๆเดี๋ยวล้อนี่เดี๋ยวใส่ทีหลังเพิ่มเติมทีหลังได้นะ เอาละเพิ่มฐานด้านล่างเข้าไปอีกหน่อยรู้สึกว่ามันจะยังไม่ค่อยตรง
ล้อมาแล้ว
นี่เลยใส่ไปเลย4ล้อ
สำเร็จ
ที่นั่ง
เก้าอี้ที่นั่งก็มา
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือตรงเหล็กที่ใช้สำหรับยกของที่พี่เอกบอกอ่ะ มันคือแกนยกพี่ฝน
แกนยกของเหรอ
ใช่มีทั้งหมด2อัน นี่
แต่จะว่าไปนี่ถ้ามีรถยกแบบนี้ในเมืองแล้วก็ดีนะเพราะว่าขยะจะได้หายไปหมดไปเลย
นี่แล้วก็เวลาที่เขาเอาของมาส่งพี่เอกก็จะเอารถเนี่ยมาช่วยยก
<laughs> อันนี้รถขนของไม่ใช่เหรอ
ใช่แล้วเพราะว่าของที่เราทำการแพ็คเอาไว้เป็นกล่องเรียบร้อยแล้วก็จะยกขึ้นมาซ้อนรวมกันไง
อ๋อนี่รถขนของจริงด้วย
จะได้ไม่เปลืองพื้นที่นะพี่ฝน
ถูกต้องเลย
ต่อไปก็จะต้องเริ่มจากการแยกขยะฝั่งทางนู้นก่อน เอาละเดี๋ยวขอขึ้นไปลองดูก่อนว่ารถนี่ใช้งานได้จริงหรือเปล่า
นั่งได้จริงเหรอ
นั่งได้อยู่แล้ว
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่ารถคันนี้จะนั่งได้จริงๆนะพวกเรา
ก็ต้องนั่งได้ดิ ก่อนจะไปยกของลองเครื่องมือก่อนนี่
เป็นไงบ้าง
โอ้ปุ่มเยอะมากเลยนะเนี่ย
ใช้งานได้เปล่า
เดี๋ยวกำลังสตาร์ทเครื่องอยู่
ไปแล้วไปแล้วรถออกเดินทาง
เอาแล้วนะค่อยๆดันเข้าไปลองยกดูดิ
<laughs> เดี๋ยวก่อนโอ้โห สุดยอดไปเลยนั่นพี่เอกกำลังขับรถอยู่
ใช่แล้วแล้วก็จะยกรถคันนี้ขึ้นได้หรือเปล่านะ
ยกได้อย่างแน่นอนสำเร็จ
นี่เราอ้าวทะลุเข้าไปเฉยเลย
<laughs> นั่นกล่อง
นี่ไงยกกล่องเอาดันกล่องมาก่อน
ยกกล่องได้ด้วย หล่น
กล่องเล็กไปหน่อยนะ
<laughs> หล่น
นี่ เด๋ยวขอปรับจูนก่อนแล้วกันนะ
ไม่ขึ้นี ได้เลย
ยก
สำเร็จไหมสำเร็จไหม
พี่เอกคิดว่าจะต้องปรับตัวคีบให้เข้ามาติดๆก่อนนะแล้วก็ยกขึ้นไปใหม่พี่ฝน ได้แล
ได้แล้ว
้ว
<laughs> ทำไมจะต้องพูดพร้อมกัน
ก็ดีใจไงในที่สุดก็ทำสำเร็จแล้วที่ยกเอาแล้วนะ
ได้แล้วพวกเรา
คราวนี้ก็ยกไปอ้าว
อ้าวพี่เอกไม่ไปด้วย
ทำไมตัวพี่เอกถึงไม่ลอยไปด้วย
<laughs> อ้าวแย่แล้วแบบนี้
ต้องมีอะไรผิดพลาดแน่นอน
เราอาจจะต้องพัฒนาใหม่หรือเปล่า
เดี๋ยว นี่ไงยกขึ้นได้เห็นเปล่าขึ้นลงขึ้นลงได้ด้วยนะ
ดูท่าทางลำบาก
ท่าทางจะลำบากไม่เป็นไร
ลำบาก
เดี๋ยวก็สำเร็จนะไม่ต้องกลัว
ลำบากแน่เลย
นี่ไงก็ยกได้แล้วเห็นเปล่า
ใช่
เอาแล้วนะคราวนี้เดี๋ยวฝึกใช้ให้คล่องๆแล้วก็นำขยะพวกนี้ไปวางกองรวมกันเป็นแถวๆดีกว่า
เหมือนมันจะหล่น
ไม่หล่นพี่ฝน นี่ยกมาแล้วเห็นเปล่า พี่เอกว่าน่าจะปรับตัวคีบให้เข้ามาอยู่ตรงกลางอีกเล็กน้อยนะจะได้ยกได้ง่ายๆเอาละ
หล่นไหม
เดี๋ยวจะขอตั้งวางตรงนี้ดีๆก่อนนี่
สำเร็จไหม
ได้แล้ว1กอง
โอ้สุดยอดไปเลย
แล้วก็กองไปเรื่อยๆ
นั่นขยะรีไซเคิลแล้วเหรอ
อันนี้เป็นขยะที่ทำการแพ็คเรียบร้อยแล้วเตรียมขาย
นั่นโอ้โหมาอย่างเยอะเลยพวกเรา
กล่องขยะที่เราแพ็คไว้เรียบร้อยแล้วก็เอามากองรวมกันแบบนี้ก็จะง่ายละ ข้างบนนั้นมีหมู่บ้านอีกเยอะแยะมากมายเขาต้องเอาขยะมาขายให้เราได้แน่
ใช่
ตอนนี้เพจก็เอาของมากองรวมกันแล้ว
นั่นรถเก่ารถเก่า
พวกรถเก่านี่เดี๋ยวขยับวางให้ดีๆแล้วกัน แล้วก็อันไหนที่ใช้ไม่ได้แล้วเพจก็จะทำการย่อยแล้วก็ไปกองรวมกัน ได้แล้ว
สำเร็จแล้ว
ในที่สุดเราก็มีโรงงานขยะรีไซเคิลแล้วพี่ฝน อยากจะพัฒนาให้ใหญ่โตกว่านี้จังเลยนะ
ถ้าเรามีขยะเยอะๆแล้วก็นำมารีไซเคิลได้นะเมืองเราก็จะดี
เขาบอกว่าจะมารับซื้อในอีก3วันข้างหน้า
3 วันข้างหน้าเหรอ
ใช่ๆแต่ตอนนี้เราก็มีโรงงานขยะของเราแล้วถ้ามีคนเอาของเข้ามาเพิ่มเราก็จะมีโรงงานขยะที่ใหญ่ขึ้นนะพี่ฝน
ก็ดีเหมือนกัน
พี่เอกดูจากลาดราวแล้วเราน่าจะวาง เข้าไปได้อีกนะเนี่ย
แต่วางเยอะเกินไปไม่ดีนะเดี๋ยวหล่นลงมา
ขยะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเศษเหล็กที่พี่เอกเอามาบีบอัดเนาะนะ
แล้วก็มีกระดาษ
กระดาษขวดพลาสติกแล้วก็ขวดแก้วพี่เอกก็แยกกันออกมาแล้วรอเขาเข้ามารับซื้ออย่างเดียว
จะมีใครเข้ามาซื้อขยะที่บ้านเราไหมนี่
มีเดี๋ยวก็มีคนเข้ามารับซื้อขยะนี่ดีใจจังเลยในที่สุดก็บริหารงานโรงงานกำจัดขยะได้อย่างเรียบร้อย
ดีใจด้วยนะ